Welcome to tonight's main event. Do you hear that crowd? Let's get it on. Three, two, one, go! Oh, yes. Watch out. Did you see that? What an impact. Ow. Things are about to get serious. Oh! They're going for their signature move. What a boot.
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง ติ๊กต๊อก และ เฟซบุ๊ก แล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWE Racing Showdown นะครับผมเป็นเกมมวยปล้ำแนวขับรถนะฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันผสมผสานกันได้อย่างไรนะฮะ ก็วันนี้ครับเห็นคลิปต่างประเทศเขาเล่นกันใช่ไหมผมก็เออ ก็บังเอิญนะฮะ มันโหลดได้พอดีนะ ก็เลยมาลองเล่นกันสักหน่อยนะครับผม อันนี้ผมเพิ่งเล่นเลยนะ จับได้สักตาสองตาเองนะ นะครับผม นะ หลักๆครับคือมันเป็นเกมที่ อย่างที่อย่างคือมันเป็นเกมขับรถอะ คือเอาง่ายๆว่ามันเป็นเกมขับรถอะครับ แต่ว่ามี skill มีตัวละครที่เป็นนักมวยปล้ำด้วยนะครับใน ส่วนของเกมนี้นะฮะ มีตั้งแต่โรมันเรนเลยนะ โอ้โห โรมันเรนนะครับผม มี อ่า ใครเนี่ย อดัมโค ฮองฮอแกนนะครับผม นี่มีจินเดอร์มาฮาวนะ อาบังจากอินเดียนะฮะ มีพี่จอห์นซีน่าด้วยนะ โอ้โห มีโคฟี่ครับ แล้วก็มีโรมันเรนนะ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นสามดาวนะฮะ แล้วก็มีเซธฟรีกินโรลลินส์นะฮะ Triple H นะฮะครับผม แล้วก็มีปานเดอร์เทเกอร์นี่ โอ้โห ผมว่ารถสวยมากเลยนะ เป็น chopper เลยนะ แล้วก็มีฝั่งสาวๆด้วยนะ อย่างอาสกะครับ เบลลี่ ชาร์ลอตแฟร์นะฮะ อ้าว อ๋อ เมื่อกี้เบกกี้ลินโอ้โห ผมมีเลียริปลี่นะฮะ รอนด้าราวซี่ ซาชาแบงค์ เชนาเบสเลอร์นะครับผม แล้วก็ดรูแม็กอินไทร์นะฮะ ผมเห็นนี่เหมือนจะมีตัวพิเศษเพิ่มด้วยนะ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเวอร์ชันนี้นี่ยังไงนะครับผม นะ หลักๆครับก็ นะ ไปดู shop กันดีกว่า <laughs> นะฮะ ไปดูก่อนนะ สายแบบสายเติมเงินสายอะไรพวกนี้นี่คือต้องมาดู shop นะครับผมนะ ซึ่งมีแบบฟรีด้วยนะ แต่แบบฟรีนี้รู้สึกว่าเหมือนต้องดูโฆษณาดูอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม นะฮะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ รีวิวคร่าวๆนะ ซึ่งอันไหนที่มีโฆษณาเดี๋ยวผมจะเอาแถบดำปิดกั้นไว้นะฮะ ไม่ให้แบบว่าก็โฆษณาไม่จ่ายผมนี่เนาะ <laughs> นะ <laughs> นี่โฆษณานี่ไง โอ้โห คือถ้าเราดูโฆษณามันก็จะได้ของฟรีมานะครับผม แล้วก็หลักๆก็จะมีเนี่ยแหละเติมเงินนะฮะ ระบบเติมเงินนะ ซึ่งบอกเลยครับ คือผมก็ไม่ได้เล่นแบบเล่นจริงจังอะไรมากนะ ดังนั้นคือเราก็จะไม่ เราก็จะไม่ เติมเยอะนะฮะ หรือมันเติมไม่ได้เราก็ไม่เติมดีกว่านะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเล่นเกมกันเลยดีกว่านะว่าระบบเกมนี้มันจะประมาณไหนนะครับผม ก็เข้ามารับชมคลิปนี้กันแล้วครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming ด้วยนะครับ ในการสรรหาสรรหาเกมใหม่มาเล่นนะ ก็โหมดหลักครับก็จะมีในส่วนของ My Career นะ ซึ่งน่าจะสู้กับบอทเนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดสู้กับคนนี่แหละ นะครับผม นี่จะเป็นโหมดสู้กับบอทนะ อันนี้เพิ่งจับได้ตาสองตาใช่ไหมนี่ นะฮะ มีของรางวัลคู่ต่อสู้จะมีจอห์นซีน่า อดัมโคเซธโรลลิน แล้วก็โคฟี่คิงสตันด้วยนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าระบบเกมนี้มันจะประมาณไหนนะครับปะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับกับโรมันเรน นะ อันนี้เขาเรียกเป็นมอไซค์อะไรฮาร์เลย์ใช่ไหมหรือว่า มอไซค์ฮาร์เลย์หรือ chopper คือผมดูไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ เรื่องมอไซค์อันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ มาระหว่างนี้โหลดครับ โหลดโหลดไปก่อน เกมนี้ก็โหลดฟรีนะ ฮะ Android iOS นะลองโหลดกันมาได้
Weighing in at two hundred sixty-five pounds
เกมนี้ก็เพิ่งปีหนึ่งนะ
from Pensacola, Florida,
แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกมมันตายพอๆกับ
Roman Reigns.
Underfeed หรือเปล่านะ ต้องรอลุ้นกัน มาขับไปแล้ว โอ้โห ตอนนี้จอห์นซีน่านำอยู่ครับ หนึ่งช่วงโค้ง คือผมไม่ใช่เป็นคนสายเล่นเกมแบบเกมขับรถซะด้วยสินะ โอ้โห แหกโค้ง <laughs> โอ้โห มาตอนนี้นำจ่าฝูงฮะ จะสังเกตว่ามันมีบูสต์นะ สีฟ้านี่แหละ แล้วก็ อือหือ มีโจมตีแบบเบียดมาหรอ ถีบแม่งเลยอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเนี่ยครับ มีบูสต์ในเรื่องของเนี่ย ไอตัวสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ย ก็คือมันเหมือนประมาณแบบใส่ท่าไม้ตายกับคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับผม นะ โอ้โห ตอนนี้เราที่โหลแล้วฮะ มาพูดมากไปหน่อย มา ขับมา นี่ชอบเรื่องเครื่องครับ ชอบเล่นเครื่องเหรอ นี่ ถีบ มีบูสต์นะ มา จับใส่กับโคฟี่เลยไหม นี่ นี่แน่ จับใส่เลยครับ ทูบทูไซสแลม โอ้โห นี่ อุ๊ย อือหือ อุ๊ย โดนแซง โดนแซง โอ้โห นี่ผมยังไม่ได้ <laughs> เหมือนจะยังเก็บกล่องไม่ได้เลยนะเนี่ย มา เก็บได้แล้ว มา ใส่เป็นอะไรเนี่ย finisher ต่อสู้ เอ้ย โจมตีคู่ต่อสู้เหรอ นะ ต่อย อ๋อ โอ้โห อ๋อ อ๋อ แซงฮะ โอ้โห แซง แซง <laughs> เย้
And the winner is
ชนะแล้วนะ โอ้โห
Roman Reigns.
พอชนะเสร็จฮะ แน่นอน เดี๋ยวมันมีโฆษณานะฮะ <laughs> เดี๋ยวตัดเติร์ดก่อน นี่แหละครับ ระบบของเกมนี้นะ ก็จะประมาณนี้แหละฮะ ขับรถไว้สู้กับคู่ต่อสู้นะ นะครับผม นี่ได้เวลสามมาแล้ว นี่สามารถต่อสู้กับ opponent นะฮะ ก็คือต่อสู้กับคนได้แล้วนะฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่า skill การขับรถของผมนี่มันจะดีขนาดไหนนะฮะ มา เรามาลุยกับคนบ้างดีกว่านะครับผม นะ นี่เรามีโรมันเรนนะฮะ เวอร์ชั่นนี้นะฮะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะชนะคู่ต่อสู้ได้บ้างเปล่านะฮะ แต่เลเวลแรกๆนี้อันนี้ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะว่าจะเจอใคร เจอจินเดอร์มาฮาว โรมันเรน เอ้ย มีแดเนียลไบรอันด้วย โอ้โห เฮ้ย ไปเอาแดเนียลไบรอันมาจากไหนอ่ะ โอ้โห ทำไมผม น่าจะเป็นแบบผู้เล่นใหม่นะ อันนี้เกมมันเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วอะเนาะ ดังนั้นคือแบบเหมือน
Weighing in at two hundred sixty-five pounds from Pensacola, Florida,
Undefeated ที่ ไม่มีบอนสโตแมนนะสำหรับคนใหม่ที่เข้าไปเล่นนะฮะ ประมาณนั้นนะ
Roman Reigns.
มา สนามรอครับนะ โอ้โห เราอยู่ที่ <laughs> แค่ออกตัวก็วืดซะแล้ว โอ้ นะ มา ขับรถครับ อื้อหือ ก็ไม่รู้จะพากยังไงนะ เวลาขับรถเนี่ยนะ แล้ว โอ้โห อุปสรรคก็เยอะเหลือเกิน มาต่อยครับ ต่อย นี่ ให้เอา <laughs> ต่อยไบอันให้หลุดโค้งฮะ เราก็เสือกหลุด หลุดโค้งเองบ้าง <laughs> นะ ก็เพื่อนๆก็ลองหามาโหลดเล่นกันได้นะฮะ ใครที่แบบว่าเป็นสายที่แบบชอบเล่นเกมขับรถอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ลองมาโหลดกันได้นะ เป็นแบบตัวละครที่เป็น อ่า ตัวละครของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ด้วยนะครับผม นี่ บูส เอาแหกโค้ง ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ
Final lap.
นี่ สองรอบใช่ไหมนะ คือมันมีแบบโจมตีคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะ จะเห็นว่ามันมีเกรดเอาแล้ว เออ โหยังทิ้งห่างอยู่ ทิ้งไม่ห่างฮะ แต่ว่าเรายังนำอยู่นะ พยายามอย่าหลุดโค้งเยอะฮะ เอาเอาโจม โอ้ย ไอตัวข้างหน้าโจมตีแน่เลย มา เรา เราต้องอาศัยช่วงดิฟที่มันดีนะฮะ ไม่งั้นคือแบบว่าแพ้เอาง่ายๆนะ หลุดโค้งทีนี่หืม แล้วอุปสรรคก็มีเยอะด้วยนะ โอ้โห แล้วเข้าเส้นชัย ครับหื
Now he puts the super in superstar.
ม เย้ นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม WWE Racing Showdown นะครับผม เป็นเกมแบบเกมขับรถมวยปล้ำนะ <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันผสมผสานกันอย่างลงตัวได้อย่างไรนะฮะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนมันเล่นเยอะกันหรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอดูกันนะครับผม ก็อย่าลืมนะฮะ ถ้าเข้ามารับชมคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม แต่เกมนี้นี่ข้อเสียอย่างเดียวของเกมเนี่ยคือมันโฆษณาเยอะไปหน่อยนะฮะ คือ คือถ้าจะรับของฟรีเนี่ยก็คือก็ต้องดูโฆษณาใช่ไหม หรือแม้กระทั่งรับของรับอะไรพวกเนี้ยมันก็มีกฎโคดูโฆษณานะ ดังนั้นคือแบบว่าใครที่เบื่อใคร แล้วมันเป็นเกมออนไลน์ด้วยนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม ดังนั้นคือใครที่เป็นสายแบบว่าเบื่อโฆษณานี่คือแบบว่าไม่น่า ไม่น่าโหลดมาเล่นนะฮะ คือ แต่ก็ลองดูกันครับนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ ก็ลองมาลุ้นกันได้นะครับผมในคลิปนี้นะฮะ ในคลิปต่อๆไปนะฮะ แต่ผมจะเล่นเกมนี้อีกหรือเปล่านี่ต้องรอดูกันนะครับผมนะ ไม่รู้จะปล่อยไก่ให้ใครดูหรือเปล่านะ เผื่อจะมารีวิวตัวอื่นๆบ้างนะ อย่างผมอยากได้ Undertaker มอไซค์จะสวยดีนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยละกันครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็รอติดตามกัน สำหรับวันนี้ลากันไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาอย่างเนิ่นนานนะครับผม มีคำพูดใดตกหล่นไปอันนี้ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ลากันไปแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับผม บ๊ายบายนะครับ